พูดกับคนอื่นให้ดี
โอเค ถัดมาเราบอกว่า เออเราเชื่อละว่าพูดดีปากดีเป็นสีเป็นสีแก่ตัวเนาะ พูดดีเป็นสีแก่ปากนะ ปากดีเป็นสีแก่ชีวิตเนี่ย งั้นเราจะรู้เรารู้ความสำคัญแล้วคราวนี้เราก็คนส่วนใหญ่ก็ถามอ่ะงั้นต้องพูดยังไงอ่ะพูดยังไงให้พูดดีอ่ะ เราจะพูดดีหรือปากดีที่ว่าเนี่ยนะเออชวนคนมาปากดีกันเนี่ยนะ คือ ปากดีในความหมายเดิมก็คือเหมือนกับว่า พูด เอาใหม่พูดงั้นจะพูดดียังไงใช่ไหมอ่ะวิธีจริงๆก็ไม่ยากหรอกเอ่ออันที่หนึ่งคือ พูดดีก็คือพูดเรื่องดีๆที่เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วที่เราเคยคุยกันไปว่าพูดเรื่องดีๆคือพูดสิ่งที่เราต้องการเนาะไม่ใช่พูดในสิ่งที่เราไม่ต้องการพูดในสิ่งที่เราต้องการส่วนใหญ่สิ่งที่เราต้องการเป็นเรื่องดีเนาะ พูดในสิ่งที่ต้องการแล้วก็พูดกับตัวเองให้ดีก็คือเวลาเราพูดถึงตัวเอง ก็พูดพูดแต่เรื่องดีๆ แต่คำว่าพูดแต่เรื่องดีๆไม่ใช่อวยตัวเองไส้แตกเลยจ้ะอันถัดมาคือพูดกับคนอื่น ก็พูดแต่เรื่องดีๆนะพูดแต่เรื่องดี อันถัดมาคือ อันถัดมาคือพูดถึงคนอื่น ก็พูดถึงแต่เรื่องดีๆเหมือนกันและอันสุดท้าย รักษาคำพูดทีนี้ คนส่วนใหญ่ถามว่าอ้าวเราพูดเรื่องดีๆเนี่ยเวลาพูดเรื่องดีๆเนี่ยมันจะพูดเรื่องดีๆยังไงใช่ป่ะพูดเรื่องดีๆยังไง วิธีการพูดเรื่องดีเนี่ยให้ใช้วิธีการของพระพุทธเจ้าเนาะพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าสัตบุรุษเนี่ยจะพูดอยู่ประมาณ วิธีสี่อย่างก็คือหนึ่ง เวลามีคนถามเรื่องดีของคนอื่นต่อให้ไม่มีคนถามเรื่องดีของคนอื่นเราก็จะพูดมีคนถามเรื่องดีของเราเราก็ไม่พูดอะไรเงี้ยเรื่องงั้นสรุปง่ายๆเกณฑ์ง่ายๆในการเลือกเรื่องพูด มีอยู่สามข้อ ข้อที่หนึ่ง เรื่องที่พูด เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า โอเค เรื่องที่พูดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า อันถัดมาที่สองคือเรื่องที่พูดพูดไปมีประโยชน์หรือเปล่า อันที่สามคือพูดไปแล้วเนี่ยมัน พึงใจผู้อื่นหรือเปล่า โอเคงั้นเวลาเราบอกว่าเราพูดเรื่องดีๆใช่ไหมพูดเรื่องดีๆก็ต้องถามก่อนหนึ่งพูดเรื่องดีเนี่ยแม่งเป็นความจริงหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ความจริงอันนี้ไม่ได้แปลว่าพูดดีแล้วนะแปลว่าปากหวานอวยไส้แตกใช่ไหม อันถัดมาอันที่สองคือเป็นประโยชน์หรือเปล่า ต่อให้เป็นเรื่องจริง แต่มันไม่มีประโยชน์กับใคร ก็ไม่ต้องพูด นะใช่มีว่า <laughs> ผิงสวยมากเลยค่ะเป็นเรื่องจริงก็ได้เนาะแต่ไม่มีประโยชน์กับใครก็ไม่ต้องพูดเนาะหรือถ้าพูดกับตัวเองแล้วมีประโยชน์กับตัวเองก็แล้วแต่เขาพูดไปอันถัดมาที่สามคือ ถูก ถูกบุคคลถูกการไหมก็คือมีพึงใจหรือเปล่าคราวนี้คือถูกใจคนอื่นหรือเปล่า ทีนี้ถ้าเวลาเราเอาคนส่วนใหญ่อะจะเอาข้อนี้เป็นหลักซึ่งผิด เราควรจะต้องเอา ใช้คำว่าไม่ผิดไม่ได้หรอกคงไม่ถูกแปลว่าเวลาถ้าเราพูดไปอ่ะมันมันไม่ถูกมันไม่ถูกการก็คือแปลว่าเวลาเราจะเลือกพูดสิ่งที่เป็นสิ่งสิ่งที่เป็นความจริงสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นสมมุติอยากอยากจะเตือนอยากจะสอนกันแบบนี้เราก็ต้องดูซิเขาพร้อมรับไหม เขาไม่ได้อยู่ในอาการที่พร้อมจะรับก็ไม่ต้องพูดก็เลือกให้เหมาะเหมาะสมกับเวลา นั้นงั้นนี่คือเรื่องพูดดีเนาะพูดดีก็คือหนึ่ง เป็นความจริงสองเป็นประโยชน์สามเหมาะแก่การเหมาะแก่บุคคล อ่างั้นเวลาเราพูดสิ่งเราจะเลือกเรื่องพูดเราพูดอย่างเงี้ยเราก็พูดกับตัวเองแบบนั้นด้วย พูดกับผู้อื่นแบบนั้นด้วย พูดกับถึงคนอื่นแบบนั้นด้วยและที่สำคัญข้อสุดท้ายคือการรักษาคำพูดทำไมการรักษาคำพูดสำคัญ เพราะเชื่อไหมเราอยู่กันในสังคมของของของมนุษย์เนี่ยเราเป็นสัตว์สังคมเนี่ย currency ที่แท้จริงก็คือสิ่งเดียวที่เรามีนะที่เป็นราคาที่จะไปแลกเปลี่ยนกับผู้อื่นได้อะคือความไว้วางใจ คนที่เราเราจะได้รับความไว้วางใจต่อเมื่อเราเป็นคนที่ trust ได้ trust ได้ก็คือเรารักษาคำพูดเรามีสัจจะ งั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีสัจจะละเราไม่รักษาคำพูดเราแน่ๆเลยโทษข้อที่หนึ่งคือเราจะ ไม่เชื่อถือตัวเอง งั้นต่อให้เราบอกคนอื่นบอกโอ๊ย คุณสวยอะแต่เราคิดในใจเออเราพูดกับตัวเองตลอดเวลาว่าเอ้ยกูไม่สวยอะงั้นคนอื่นพูดยังไงไม่สำคัญถ้าเราไม่รักษาคำพูดเรา อืมเราก็จะเชื่อเราก็สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือเรา เราเชื่อว่าเรารักเรา เราเป็นคนที่ไว้วางใจไม่ได้ งั้นถ้าเราไม่ไว้วางใจตัวเองเราก็จะไปทำสิ่งอื่นที่ทำให้คนอื่นไว้วางใจไม่ได้เนาะงั้น การรักษาคำพูดถึงสำคัญมากนะคฤหัสธรรมสี่การอยู่กันเป็นหมู่ครองเรือนเนี่ยอยู่กันเนี่ยข้อที่หนึ่งก็คือสัจจะก็คือต้องใช้ความจริงเป็นตัวพูด ประมาณนี้งั้นสำคัญที่สุดก็คือ เรื่องการพูดดีๆเรารู้แล้วว่าคำพูดดีปากดีสำคัญ เพราะว่ามันมีผลกับชีวิตเราแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องเลือกคำพูดแบบไหนจะพูดดียังไงก็ประมาณนี้จ้ะ